วอลล์สตรีทสะเทือนแต่กูรูบอกนี่อาจเป็นโอกาสทองที่ตลาดมองผิด ถ้าคุณตื่นเช้ามาแล้วเห็นว่าหุ้นการเงินร่วงยกแผง ทั้งธนาคารบัตรเครดิตไปจนถึงวีซ่ามาสเตอร์การ์ดแล้วสงสัยไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นคำตอบเนี่ยเริ่มจากชายคนเดียวครับโดนัลด์ทรัมป์โดนัลด์ทรัมป์โพสต์ผ่าน Truth Social เรียกร้องให้จำกัดดอกเบี้ยบัตรเครดิตเหลือไม่เกิน 10% จากปัจจุบันที่เฉลี่ยอยู่ที่แถว 18-22% ฟังดูเหมือนช่วยประชาชนใช่ไหมครับ แต่ตลาดไม่คิดแบบนั้น แค่ไม่กี่ชั่วโมงหลังข่าวออก วอลล์สตรีทตอบสนองทันทีด้วยคำว่า ขายก่อน ค่อยคิดทีหลัง เพราะนักลงทุนเนี่ยกลัวสิ่งเดียวกันครับ รายได้ดอกเบี้ยจะหายไปมหาศาล ลองคิดภาพตาม ถ้ารัฐบาลบังคับให้ลดดอกเบี้ยจริง กำไรของบริษัทบัตรเครดิตและธนาคาร จะโดนตัดตรงจุดที่ทำเงินที่สุดทันที ภาพที่เกิดขึ้นจริงในตลาดเนี่ย กลุ่มธนาคารและสินเชื่อ โดนเทขายหนัก Capital One Citigroup US Bancorp Synchrony Financial ร่วงตั้งแต่ 2%ถึงเกือบ 9%ในวันเดียว แม้แต่ American Express ซึ่งภาพลักษณ์ดูพรีเมียมยังโดนไป 4.5%แต่ที่น่าตกใจคือ กลุ่มเครือข่ายชำระเงินก็โดนไปด้วย อย่าง Visa และ Mastercard ร่วงไปประมาณ 4%ทั้งที่จริงๆ แล้ว 2 บริษัทนี้ไม่ใช่ธนาคาร และไม่ปล่อยกู้ด้วยซ้ำ ตรงนี้แหละครับที่กูรูเริ่มตั้งคำถามว่า หรืออาจจะเป็น Panic Sell นักวิเคราะห์หลายสำนักมองตรงกันว่า ตลาดอาจตื่นตระหนกเกินจริง ด้วย 2 เหตุผลนะครับ เหตุผลที่ 1 โอกาสเกิดขึ้นจริงต่ำมาก การจำกัดดอกเบี้ยบัตรเครดิต ไม่ใช่แค่ประธานาธิบดีพูดแล้วทำได้ทันที ต้องผ่านสภาคองเกรส ล็อบบี้ภาคธนาคาร และแรงต้านจากระบบการเงินทั้งหมด ที่สำคัญที่สุดคือ ถ้าบังคับจริง ธนาคารอาจลดการปล่อยกู้ทันที คนเครดิตไม่ดีจะกู้ไม่ได้ SME และผู้บริโภคตัวเล็กจะเดือดร้อนหนักกว่าเดิม สุดท้ายนโยบายที่ตั้งใจช่วยคนอาจย้อนกลับมาทำร้ายคนส่วนใหญ่ได้นะครับ เหตุผลที่ 2 ราคาหุ้นลงแรงเกินพื้นฐาน หลายตัวลงเร็ว ลงแรง เข้าสู่โซน oversold ขณะเดียวกันกำลังจะเข้าสู่ช่วงประกาศงบไตรมาส ถ้าผลประกอบการออกมาไม่ได้แย่อย่างที่ตลาดกลัว แรง rebound อาจเกิดขึ้นเร็วมาก และตรงจุดนี้แหละครับที่นักลงทุนสายประสบการณ์เรียกว่า ตลาดกำลังให้ของในราคาถูก 7 หุ้นการเงินน่าจับตามองถ้าเหตุการณ์คลี่คลาย กลุ่มที่ 1 ธนาคารและบัตรเครดิต เสี่ยงสูงแต่ rebound แรงถ้าตลาดคิดผิด Capital One Citigroup US Bancorp Synchrony Financial American Express เหมาะกับคนรับความผันผวนได้ เล่นจังหวะ ไม่ใช่ถือหลับยาว กลุ่มที่ 2 นะครับ เพชรในตมที่กูรูชอบ Visa และ Mastercard สองตัวนี้โดนขายเพราะตลาดเหมารวม นักลงทุนขายตามกลุ่ม ทั้งที่โมเดลธุรกิจจริงๆเนี่ยไม่ได้ปล่อยกู้ ไม่ได้กินดอกเบี้ย ไม่ได้แบกรับความเสี่ยงเครดิต ดังนั้นแม้จะมีการจำกัดดอกเบี้ยจริงในอนาคต ผลกระทบต่อ Visa และ Mastercard เนี่ยแทบเป็นศูนย์ แต่ราคาหุ้นกลับร่วงตามธนาคารไปก่อนแล้วนะครับ นี่คือเหตุผลที่นักวิเคราะห์หลายคนบอกว่า ตลาดกำลังลดราคาหุ้นพื้นฐานระดับโลก